เรารู้จัก Kia Sorento Minorchange กันมาพักหนึ่งแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาขายจริงกัน และจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันต่างกันตรงไหนบ้างไปฟังกันเลยครับ หน้าตาภายนอกจะมาในธีมเกียร์ยุคใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้า LED ก็จะมาเป็นแบบสีดวงที่เป็นแบบแนวตั้งพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่จะมาเป็นแบบตัว L คว่ำสอดคล้องกับกระจังหน้าที่คราวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่โตขึ้นอย่างชัดเจนพร้อมกับลวดลายต่างๆที่จะดูล้ำสมัย ส่วนโลโก้เกียร์นั่นแหละครับย้ายขึ้นไปข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนไฟตัดหมอกหน้าแน่นอนว่ายังคงมีอยู่นะ แต่ว่าซ่อนไว้เนียนมากจนหลายคนคิดว่ารุ่นนี้เขาตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีเหมือนกัน ไม่ต้องอื่นไกลครับ ผมเองแหละ สำหรับด้านหลังนั้นจะมีการปรับกันชนหลังให้มีแถบสีเงินที่ดูกลมกลืนและก็ดูหนาขึ้น พร้อมกับไฟท้ายนั้นจากเดิมนั้นที่จะแยกชิ้นส่วนกันอย่างเห็นได้ชัด คราวนี้ก็จะยุบลงกันเป็นชิ้นเดียวไปที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเส้นสายในภาพรวมนั้นก็ถือว่าค่อนข้างหรูขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน และถ้าใครชอบดีไซน์แบบเข้มๆ ก็จะมีรุ่น Gravity ที่จะมีการปรับกระจังหน้าใหม่ พร้อมกับกรอบกระจกมองข้างที่จะมาเป็นแบบสีดำ เช่นเดียวกับล้ออลลอยที่จะมีดีไซน์ที่ดูแปลกตา ก็คือว่าเอาใจสายแต่งโดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับล้ออัลลอยก็จะมีทั้งขนาด 17 นิ้วที่ดูโฉบเฉี่ยว กับล้อ 18 นิ้วที่จะมีทั้งลายธรรมดากับลายที่ดูแกร่งๆหน่อย ก็จะมีทั้งแบบสีดำกับสีเงิน รวมถึงล้อ 20 นิ้วที่จะมีดีไซน์แปลกตาตรงที่ว่ามาเป็นแบบลูกเต๋าเลยก็คือเหลี่ยมทั้งวง กับแบบธรรมดาที่จะดูแฟชั่นและทันสมัยมากขึ้น สีตัวรถบอกเลยนะครับว่าเน้นความขรึมอย่างแท้จริงทั้งสีน้ำตาล Volcanic Sand Brown สีเขียว Cityscape Green และสีน้ำเงินอมเทา Interstellar Grey และนั่นนะครับทำให้สีพวกนี้ไม่ได้ไปต่อตั้งแต่สีน้ำเงิน Mineral Blue สีน้ำตาล Essence Brown สีแดง Runway Red และสีเทา Platinum Graphite ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นของฝั่งเกาหลีใต้ แต่ประเทศอื่นจะได้ขายต่อหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ภายในนั้นปรับดีไซน์ให้ดูเรียบหรูขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกรอบช่องแอร์ตรงกลางนั้นก็จะมาเป็นแบบที่ดูเรียบง่ายและเป็นระเบียบ โดยโทนสีภายในนั้นก็จะมีทั้งสีเบจหรือสีเทาอมฟ้าที่จะดูเข้มๆขึ้นมาหน่อย หน้าจอด้านบนนั้นก็จะมีขนาด 12.3 นิ้วสำหรับชุดเครื่องเสียง มีการอัปเกรด Infotainment ใหม่ให้เหมือนกับ Santa Fe รุ่นล่าสุด รวมถึงมาตรวัดขนาด 12.3 นิ้ว และจอกลางขนาด 10.2 นิ้วจะมาในลักษณะเดียวกันอีกด้วย ส่วนระบบปรับอากาศยังคงเป็นแบบออโต้แยกฝั่งเหมือนเดิม แต่ทีนี้สวิตช์ปุ่มเครื่องเสียงกับแอร์นั้นก็จะรวมเป็นเซตเดียวกัน ก็คือว่ากดปุ่มครั้งหนึ่งปุ๊บสลับโหมดได้ว่าจะให้ควบคุมเครื่องเสียง หรือควบคุมระบบปรับอากาศกันแน่ อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่เคยมีใน Hyundai Verna หรือ Accent รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลย นอกจากนี้แผงแดชบอร์ดก็ยังมีการใส่ฝาปิดเพื่อให้ดูเรียบร้อยขึ้น อีกทั้งยังมีแผงกั้นระหว่างฝั่งผู้โดยสารกับตัวคอนโซลกลางทำให้สามารถรองขาได้ง่ายๆอีกด้วย สำหรับข้าวของที่เพิ่มเติมนั้นไม่ต้องอื่นไกลครับ จะเหมือนกับ Santa Fe โฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติที่จะสามารถถ่ายทอดภาพจากกล้องด้านหลังได้ ไฟอ่านแผนที่ LED พร้อมสวิตช์ฉุกเฉินครบสำหรับเบาะนั่งก็จะมีการปรับรูปทรงใหม่ให้น่านั่งยิ่งขึ้นเบาะแถวแรกนั้นก็จะมีโหมด relax สามารถปรับเอนได้ตามสบาย และสังเกตว่ามีที่รองขาสำหรับฝั่งผู้โดยสารอีกด้วย นอกจากนี้ฝั่งเบาะคนขับและผู้โดยสารสามารถปรับได้สูงสุดถึง 14 ทิศทาง ที่ด้านหลังอีก 4 ทิศทาง ส่วนเบาะแถวที่ 2 นั้นก็จะมาพร้อมกับแบบธรรมดาและแบบ captain seat ที่มีการปรับที่รองศีรษะให้นั่งสบายยิ่งขึ้นพร้อมกับม่านบังแดดด้านหลังโดยเฉพาะ ส่วนเบาะแถวที่ 3 นั้นก็จะมีช่องแอร์หลังมาให้และช่องเสียบ USB แบบ Type C มาให้ครบเรียกได้ว่าออปชันทั้งหมดนี้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนการเข้าออกรถก็จะมาพร้อมกับ digital key ซึ่งจะลิงก์ผ่านโทรศัพท์มือถือ และก็จะมีปุ่มสำหรับสแกนลายนิ้วมือพร้อมสตาร์ทได้ทันทีอีกด้วย ถือว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยอีกทางหนึ่ง ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จะมีการอัปเกรดระบบใหม่ๆตั้งแต่ระบบช่วยเหลือการขับขี่บนทางหลวงกับระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนที่จะมาเป็นแบบเวอร์ชัน2 ระบบช่วยถอยหลังที่จะมีไฟส่องพื้นเสริมมาให้ ระบบช่วยเตือนมุมอับด้านข้างที่จะช่วยเบี่ยงให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันกับระบบช่วยถอยหลังที่จะเบรกอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวางถุงลมนิรภัยก็จะให้มาถึง 10 ตำแหน่งเลย สรุปแล้วนะครับออปชันทั้งหมดนี้ก็แทบจะยกมาจาก Santa Fe รุ่นล่าสุดทั้งนั้น ขุมพลังก็จะมีทั้งซึ่งเบนซิน 2.5 ลิตรแบบเทอร์โบกำลังอยู่ที่ 281 แรงม้า และบิด 422 นิวตันเมตร กับดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตรกำลัง 194 แรงม้า และบิด 441 นิวตันเมตร ซึ่งจะเป็นตระกูล Smart Stream เหมือนเดิมเป๊ะ ส่วนเครื่องยนต์ไฮบริดก็ยังมีขนาด 1.6 ลิตร ซึ่งจะมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 180 แรงม้า และบิด 265 นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง 60 แรงม้า และบิด 264 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ทั้ง 3 เครื่องยนต์จะมีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อตามระเบียบสำหรับราคานะครับต้องบอกว่าเครื่องเทอร์โบกับเครื่องดีเซลนั้นจะเท่ากัน และราคาที่เห็นจะเป็นของขับเคลื่อน 2 ล้อ ซึ่งขับเคลื่อน 4 ล้อกับออปชั่นเพิ่มเติมนั้นก็จะต้องจ่ายเพิ่มนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ ซึ่งตอนนี้เกาหลีใต้จำหน่ายไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนประเทศอื่นๆนั้นอาจจะตามมาในภายหลังกัน รวมถึงประเทศมาเลเซียซึ่งได้ประกอบ Kia Sorento ไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะเอาเข้ามาขายเมืองไทยหรือไม่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับทางธุรกิจ หรือว่าทางบริษัทแม่จะลงมาเล่นแบบฮุนไดหรือไม่อันนี้ต้องว่ากันในเรื่องของอนาคตนะครับ